ธรรมะสวัสดีจากหนังสือนาฬิกานิพพาน สัจธรรมความจริงแห่งทางสายกลาง ภาคเสียงอ่าน ตอน บุญคุณ อันคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง บุคคลใดรู้จักบุญคุณ รู้จักคุณงามความดี และบุคคลนั้นได้ตอบแทนบุญคุณ บุคคลนั้นย่อมเป็นคนดี และถ้าคนดีได้เป็นผู้นำในสังคม ประเทศชาติย่อมเจริญก้าวหน้าอยู่เย็นเป็นสุข ส่วนบุคคลใดไม่รู้จักบุญคุณ และทำร้ายสิ่งที่มีพระคุณ ผู้มีพระคุณ เราเรียกว่าคนเนรคุณ คนชั่ว ชั่วกว่าเดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมันยังรู้จักบุญคุณ บุคคลประเภทนี้ ถ้าได้เป็นผู้นำสังคมใด ประเทศชาติใด สังคมนั้น ประเทศชาตินั้น ย่อมไม่เจริญรุ่งเรือง มีแต่ความเดือดร้อน มีความเป็นอยู่อย่างอดอยาก ทุกข์ทน แม้แต่คนใกล้ตัว คนที่คบค้าสมาคมด้วย ก็ย่อมเดือดร้อนด้วยท้ายที่สุด ดังนั้นจงอย่าคบคนชั่ว คนเนรคุณเป็นมิตร ในส่วนบุญคุณของพ่อแม่นั้น ลูกคนใดเติบโตมารู้จักตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ เรียกว่าลูกที่ดี ลูกกตัญญู ส่วนลูกคนใดที่เติบโตขึ้นมาไม่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เรียกว่าลูกที่เลว ลูกอกตัญญู พ่อแม่ ถ้าบุตรเติบโตขึ้นมาและบุตรได้ตอบแทนบุญคุณ แต่พ่อแม่ไม่เห็นบุญคุณคุณงามความดีของบุตร เรียกว่าเป็นพ่อแม่ที่เลว ส่วนพ่อแม่ถ้าบุตรเติบโตขึ้นมาและได้ตอบแทนบุญคุณ พ่อแม่ได้เห็นคุณงามความดีของลูก เรียกว่าเป็นพ่อแม่ที่ดี นี่คือเหตุและผลที่เป็นธรรม ไม่ลำเอียง เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และนี่ก็คือสัจธรรมของโลกตามความเป็นจริง ว่าด้วยบุญคุณ ที่เหลือจากนั้นก็ไปคิดกันเอาเอง อย่าให้เป็นดั่งเช่นพ่อแม่ที่รังแกฉัน ส่วนของพ่อแม่ที่ทำกรรมกับลูกแล้วลงนรกก็มีให้เห็น ในส่วนของบุตรที่ทำกรรมกับพ่อแม่แล้วลงนรกก็มีมากมิใช่น้อยเลย